เดินตากแอร์จ้ะมาม่าเยอะแยะเลยพี่น้อง ชื่นใจ เย็นชื่นใจพี่น้องจ้ะอากาศมันก็เย็นเนาะอยู่ในนี้มันแอร์จ้ะแอร์เย็นๆเกลี้ยงตู้เลยพี่น้องจ้ะ ไม่มีอะไรเลย ปลาเหลียงเกลี้ยงตู้เลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ หมูเห็ดเป็ดไก่พี่น้องจ้านี่ จ้า ข้างนอกมันร้อนมาเข้าโลตัสตากแอร์กันพี่น้องจ้า หาเดินชมของกินก่อน ข้างนอกมีอะไรกินเนาะ ตากแอร์พี่น้องจ้าหาเดินตากแอร์ หาเดินตากแอร์โอ้เจอแอร์ก่อนนะจ้า อาหารน้องแมว ลุงพันธุ์เป็นหวัดพี่น้องจ้าก็เลยต้องใส่แมส หลายๆคนมันก็สิว่าหน้าบ่ชัดเนาะเดินตากแอร์จ้ะมาม่าเยอะแยะเลยพี่น้อง ชื่นใจ เย็นชื่นใจพี่น้องจ้าอากาศมันก็เย็นเนาะอยู่ในนี้มันแอร์จ้ะแอร์เย็นๆหาของอยู่ของกินกัน พอเย็นๆเนาะ ก็มีอย่างหลายอย่างหลายแนวสำหรับคลิปนี้ไปเลยจ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจะได้สู้ๆจ้ะพี่น้อง เลิฟๆทุก ชัดเจนพี่น้องจ้าชัดเจนเปลี่ยนเนาะขออย่าใส่แมสดีกว่าจ้ะพี่น้องยังตากแอร์จ้ะ หลายคนบอกก็สิบอกว่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเพราะกระปุกห่อข้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้ะ ตาหักแห้ง กระปุกห่อข้าวมีลายสี มีสีฟ้า59 บาทพี่น้องจ้ะ อันนี้แคนดี้ นั่งหาอันนี้ก็พี่น้องจ้ะไม่มีที่จะเอาเลย ขนมก็ไม่มีที่จะเกลี้ยงตู้เลยพี่น้องจ้ะ ไม่มีอะไรเลย ปลาเหลียงเกลี้ยงตู้เลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ หมูเห็ดเป็ดไก่พี่น้องจ้าท่านขออนุญาตใส่เมตอด้วยพี่น้องเด้อ <coughs> นี่จ้ะหาก็พี่น้องจ้ะ หาดูอะไร มีอะไรกินเนาะ ตากแอร์พี่น้องจ้ะหาเดินตากแอร์ หาเดินตากแอร์โอ้เจอแอร์ไปเรื่อยเปื่อย สว่างดีพี่น้องมีอะไรกินเนาะ ตากแอร์พี่น้องจ้ะหาเดินตากแอร์ หาเดินตากแอร์โอ้เจอแอร์55 บาทหมู มีหมูเยอะแยะเลยพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นไอศครีม เป็นไฟทอดเองพี่น้องจ้ะ55 บาทหมู มีหมูเยอะแยะเลยพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นไอศครีม เป็นไฟทอดเองพี่น้องจ้ะแอบเข่าแล้วพี่น้อง กระปุกห่อเข่า ของขายหลายอยู่จ้ะแต่คนไม่มี คนว่าง คนว่างแต่พ้องพันกับย่างดูกระปุกห่อข้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้ะ ตาหักแห้ง กระปุกห่อข้าวมีหลายสี มีสีฟ้า59 บาทพี่น้องจ้ะไปเรื่อยเปื่อย สว่างดีพี่น้อง ชัดเจนพี่น้องจ้ะชัดเจนเปลี่ยนเนาะขออย่าใส่แมสดีกว่าจ้ะพี่น้องยังตากแอร์จ้ะ หลายคนบอกก็สิบอกว่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรพบก่อนนะจ้า อาหารน้องแมว พงพันเป็นหวัดพี่น้องจ้ะก็เลยต้องใส่แมส หลายคนมันก็สิว่าหนาบ่ชัดเนาะไปเรื่อยเปื่อย สว่างดีพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตปิดแมสเด้อพี่น้องเด้อเจอไอเย็นละไอคึกๆ พงพันก็มาหา ตากแอร์ซื่อๆเนี่ยพี่น้องจ๋ายังไม่ทันได้หยังจักแนวหรอกจ้ะ ชมคืออยู่พี่น้องจ๋ามีช่องระบายนี่ออกพร้อมระบายความร้อนออกพร้อม แข็งดีพี่น้องจ๋า พลาสติกแข็งดี นะ <coughs> ขออนุญาตปิดแมสเด้อพี่น้องเด้อเจอไอเย็นละไอคึกๆ พงพันก็มาหา ตากแอร์ซื่อๆเนี่ยพี่น้องจ๋ายังไม่ทันได้หยังจักแนวหรอกจ้ะ ชมพันขออนุญาตใส่แมสต่อเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่จ้ะหา ก็พี่น้องจ้ะ หาดูอะไร59 บาท เห็นอยู่ในโลตัส59 บาท มีสองสี สีชมพูก็มี กระปุกห่อข้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้ะ ตาหักแห้ง กระปุกห่อข้าวมีหลายสี มีสีฟ้า59 บาทพี่น้องจ้ะท่านขออนุญาตใส่แมสต่อเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่จ้ะหาก็พี่น้องจ้ะ หาดูอะไรท่านขออนุญาตใส่แมสต่อเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่จ้ะหาก็พี่น้องจ้ะ หาดูอะไรเดินตากแอร์จ้ะมาม่าเยอะแยะเลยพี่น้อง ชื่นใจเย็นชื่นใจพี่น้องจ้ะอากาศมันก็เย็นเนาะอยู่ในนี้มันแอร์จ้ะแอร์เย็นๆมีอะไรกินเนาะ ตากแอร์พี่น้องจ้ะหาเดินตากแอร์ หาเดินตากแอร์โอ้เจอแอร์ต่อไป คนไม่มีก็ถอดแมสได้เนาะพงพันธุ์มาย่างตากแอร์พี่น้องจ้ะ มาเดินตากแอร์นะจ้า อ๋อมันร้อนจ้ะเลยนั่งตากแอร์ก่อนพี่น้องจ้ะ หากับข้าวกับปลาก่อนจ้ามีหยังลดราคาแน่เนาะพูดพี่น้องจ้าเกลี้ยงตู้เลย ป้ายเหลืองเกลี้ยง59 บาท เห็นอยู่ในโลตัส59 บาท มีสองสี สีชมพูก็มี หาของอยู่ของกินกัน พอเย็นๆเนาะ ก็มีอย่างหลายอย่างหลายแนวสำหรับคลิปนี้ไปเลยจ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจะได้สู้ๆจ้ะพี่น้อง เลิฟๆทุกเอาเลยพี่น้องจ้ะเดินต่อไป คือสิใส่เด็กไว้กลับตลาดคือเก่านั่นล่ะพี่หาของอยู่ของกินกัน พอเย็นๆเนาะ ก็มีอย่างหลายอย่างหลายแนวสำหรับคลิปนี้ไปเลยจ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจะได้สู้ๆจ้ะพี่น้อง เลิฟๆทุก ชัดเจนพี่น้องจ้ะชัดเจนเปลี่ยนเนาะขออย่าใส่แมสดีกว่าจ้ะพี่น้องยังตากแอร์จ้ะ หลายคนบอกก็สิบอกว่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเพราะ อันนี้แคนดี้ นั่งหาอันนี้ก็พี่น้องจ้ะไม่มีที่จะเอาเลย ขนมก็ไม่มีที่จะแอบเข่าแล้วพี่น้อง กระปุกห่อเข่า ท่านขออนุญาตใส่เมตอด้วยพี่น้องเด้อ <coughs> นี่จ้ะหาก็พี่น้องจ้ะ หาดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย สว่างดีพี่น้องมันห่อนจะเล่นนั่งตากแอร์กันพี่น้องจ้ะ หากับข้าวกับปลาก่อนจ้ามีอย่างลดราคาแน่นอนพูดพี่น้องจ้าเกลี้ยงตู้เลย ป้ายเหลืองเกลี้ยง <coughs> ของขายหลายอยู่จ้ะแต่คนไม่มีคนว่าง แต่พ้องพันกับยางตู้นี่55 บาทหมู มีหมูเยอะแยะเลยพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นไอศครีม เป็นไฟทอดเองพี่น้องจ้ะก่อนนะจ้า อาหารน้องแมว พงพันเป็นหวัดพี่น้องจ้ะก็เลยต้องใส่แมส หลายคนมันก็สิว่าหนาบ่ชัดเนาะออกมันห่อนจะเล่นนั่งตากแอร์กันพี่น้องจ้ะ หากับข้าวกับปลาก่อนจ้ามีอย่างลดราคาแน่นอนพูดพี่น้องจ้าเกลี้ยงตู้เลย ป้ายเหลืองเกลี้ยงมันห่อนจะเล่นนั่งตากแอร์กันพี่น้องจ้า หากับข้าวกับปลาก่อนจ้ามีอย่างลดราคาแน่นอนพูดพี่น้องจ้าเกลี้ยงตู้เลย ป้ายเหลืองเกลี้ยง จ้า ข้างนอกมันห่อนมาเข้าโลตัสตากแอร์กันพี่น้องจ้า หาเดินชมของกินก่อน ข้างนอกมาเดินตากแอร์ ดูตากแอร์ตากแอร์ตากแอร์ ยังบ่ทันได้หยังเลยพี่น้องนะ ทำนี่จะได้แบบอันนี้แคนดี้ นั่งหาอันนี้ก็พี่น้องจ้ะไม่มีที่จะเอาเลย ขนมก็ไม่มีที่จะเดินตากแอร์จ้ะมาม่าเยอะแยะเลยพี่น้อง ชื่นใจเย็นชื่นใจพี่น้องจ้ะอากาศมันก็เย็นเนาะอยู่ในนี้มันแอร์จ้ะแอร์เย็นๆ ชัดเจนพี่น้องจ้ะชัดเจนเปลี่ยนเนาะขออย่าใส่แมสดีกว่าจ้ะพี่น้องยังตากแอร์จ้ะ หลายคนบอกก็สิบอกว่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเพราะ ชัดเจนพี่น้องจ้าชัดเจนเปียเนาะขออย่าใส่แมสดีกว่าจ้ะพี่น้องยังตากแอร์จ้ะ หลายคนบอกก็สิบอกว่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเพราะเกลี้ยงตู้เลยพี่น้องจ้า ไม่มีอะไรเลย ปลาเหลียงเกลี้ยงตู้เลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ว้าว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  หมูเห็ดเป็ดไก่พี่น้องจ้านี่59 บาท เห็นอยู่ในโลตัส59 บาท มีสองสี สีชมพูก็มี <coughs> ขออนุญาตปิดแมสเด้อพี่น้องเด้อเจอไอเย็นละไอคึกคึก น้องพันธุ์ก็มาหา ตากแอร์ซื่อๆเนี่ยพี่น้องจ๋ายังไม่ทันได้หยังจักแนวหรอกจ้ะ ชมเนี่ย55 บาทหมู มีหมูเยอะแยะเลยพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นไอศครีม เป็นไฟทอดเองพี่น้องจ๋ามาเดินตากแอร์ ดูตากแอร์ตากแอร์ตากแอร์ ยังบ่ทันได้หยังเลยพี่น้องนะ ทำนี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวไปต่อไป คนไม่มีก็ถอดแมสได้เนาะพองพันมาย่างตากแอร์พี่น้องจ๋า มาเดินตากแอร์นะจ๊ะ <coughs> ของขายหลายอยู่จ้ะแต่คนไม่มี คนว่าง คนว่างแต่พ้องพันกับย่างดูจ้ะมาเดินตากแอร์ ดูตากแอร์ตากแอร์ตากแอร์ ยังบ่ทันได้หยังเลยพี่น้องนะ ทำนี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวไปโปรไฟล์จ้าบ๊ายบาย ท่านขออนุญาตใส่เมตต่อเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่จ้ะหา ก็พี่น้องจ้ะ